หากคุณต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ คุณไม่มีทางได้ชีวิตใหม่จากการใช้นิสัยเดิมๆ ดังนั้นถ้าเกิดคุณต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนที่ดีขึ้นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองมาทำแปดนิสัยเปลี่ยนชีวิตนี้กันดูนะคะ ข้อที่หนึ่ง เก็บที่นอนด้วยตัวเองทุกเช้าเมื่อตื่นนอน มีผลงานวิจัยบอกมาว่าการเก็บที่นอนในตอนเช้า นอกจากจะเป็นการฝึกวินัยให้กับตัวคุณเองแล้ว ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในแต่ละวันด้วยค่ะ ข้อที่สอง รับประทานอาหารพร้อมครอบครัว การสร้างสัมพันธภาพที่ดี เริ่มต้นจากการมีโอกาสได้ใช้เวลาทำกิจกรรมร่วมกันกับคนที่คุณรัก ทุกคนต้องรับประทานอาหารอยู่แล้ว ลองกำหนดสักหนึ่งมื้อ หรือถ้าคุณอยู่ห่างไกลจากครอบครัว อาจจะเป็นสักหนึ่งอาทิตย์ต่อครั้ง ที่คุณจะได้มีโอกาสทานข้าวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาก็ยังดี เมื่อคนรอบข้างของคุณมีความสุข ตัวของคุณก็จะมีความสุขไปด้วย และความสุขนี้แหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ข้อที่สาม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอกจากจะช่วยให้คุณสุขภาพดีแล้ว ยังเป็นของขวัญชิ้นงามให้กับคนรอบข้างอีกด้วย เพราะเมื่อตัวของคุณเองมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ไม่ต้องรบกวนคนอื่นให้มาช่วยดูแลเวลาคุณเจ็บป่วย คุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยตัวของคุณเอง ไม่ต้องเป็นภาระ ไม่ต้องพึ่งพาคุณหมอ และความสุขจะเกิดขึ้นแก่ตัวของคุณเองด้วย ยิ่งสุขภาพดี คุณก็จะมีกำลังใจกำลังกายที่จะทำในสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้น ข้อสี่ จดบันทึกสิ่งที่คุณกินในแต่ละวัน ในทางจิตวิทยาพบว่า การที่เราจดบันทึกสิ่งที่เรากินทุกๆมื้อ จะทำให้เรามีความระมัดระวังในการกินมากขึ้น สุขภาพจะดีขึ้นได้นอกจากการออกกำลังกายแล้ว การกินส่งผลเป็นอย่างมาก การออกกำลังกายอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่คุณกินเข้าไปในร่างกายส่งผลถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวเลยค่ะ ลองจดบันทึกดูนะคะว่าในแต่ละวันคุณกินอะไรบ้าง และสิ่งเหล่านั้นส่งผลกับร่างกายของคุณยังไง มันจะทำให้คุณระมัดระวังในการกินมากขึ้นนั่นเอง ข้อห้า พัฒนากิจกรรมบางอย่างให้เป็นนิสัย อย่างเช่นเรื่องของการนอน หัดนอนให้มันเป็นเวลา นอนเวลาเดิมทุกวัน ตื่นเวลาเดิมทุกวัน หรือหัดกิจกรรมง่ายๆอย่างเช่นการฟังพอดแคสต์ การพัฒนาตนเอง การอ่านหนังสือ หรือแค่ตื่นเช้ามาดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ทำอะไรก็ได้ที่จะเป็นนิสัยที่คุณทำในทุกวันแล้วมันเกิดประโยชน์กับชีวิตของคุณ ยิ่งคุณทำบ่อยมันจะติดเป็นนิสัย และมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ในการฝึกนิสัยที่ดี ถ้าคุณอยากจะติดนิสัยอะไรบางอย่าง ก็ขอให้นิสัยนั้นเป็นนิสัยที่ดีเถอะค่ะ ข้อหก นั่งสมาธิ การพัฒนาจิตใจให้มีความสามารถในการจดจ่อและการโฟกัสในการทำสิ่งต่างๆ จะช่วยเพิ่มโอกาสสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตของคุณได้ และการทำสมาธิจะทำให้คุณรู้สึกสงบ คุณจะมีสติในการทำงาน และงานของคุณจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ข้อเจ็ด วางแผนตารางชีวิตในแต่ละวัน การวางแผนจะช่วยประหยัดเวลา ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและการใช้ชีวิต หากคุณมีเป้าหมาย คุณมีการวางแผน คุณจะประสบความสำเร็จได้ง่าย อย่าลืมที่จะทบทวนแผนเป็นประจำทุกวัน คุณอาจจะทำแผนรายปี แผนรายเดือน แผนรายสัปดาห์ หรือแม้กระทั่งแผนรายวัน แยกย่อยออกมาให้ชัดเจน และทำตามแผนและเป้าหมายนั้นให้สำเร็จ ข้อแปด อดทนและพยายามทำในสิ่งที่ตั้งใจโดยไม่ล้มเลิกกลางทาง ความมุ่งมั่น การไม่ยอมแพ้ เป็นนิสัยสำคัญแห่งความสำเร็จที่สามารถฝึกฝนให้เกิดขึ้นได้ คนที่ไม่ประสบความสำเร็จหลายคนมีความคิดดีๆ เพียงแต่พวกเขาขาดความมุ่งมั่น ที่จะทำให้ความคิดนั้นเกิดเป็นผลได้จริง และยากที่จะประสบความสำเร็จ บางคนพ่ายแพ้ต่อตัวเอง บางคนทำได้สักพักพอไม่เห็นผลก็ล้มเลิก บางคนไม่สามารถบังคับให้ตัวเองทำได้อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง และนี่ล่ะค่ะ เป็นแปดนิสัยแห่งความสำเร็จ ที่ถ้าคุณทำได้อย่างสม่ำเสมอแล้วแล้วก็ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป ลองเลือกที่จะนำสิ่งดีๆนี้ไปใช้กับชีวิตของคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่อง Take Action สวัสดีค่ะ